สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ในส่วนของวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของชั้นป.1 นะคะ นักเรียนจะได้เรียนกับคุณครูส้มนะคะ และคุณครูใบหยกค่ะ เนื่องจากในช่วงสถานการณ์ปกตินะคะ ครูส้มเนี่ยก็จะสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นป.1 ห้อง 1 ห้อง 2 และห้อง 3 นะคะ ส่วนครูใบหยกนะคะ ก็จะสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นป.1 ห้อง 4 ห้อง 5 ห้อง 6 นะคะ ดังนั้นในการเรียนออนไลน์ในครั้งนี้และครั้งต่อๆไปนะคะ นักเรียนก็จะเจอทั้งครูส้มและคุณครูหยกค่ะ เดี๋ยวคุณครูถามนักเรียนห้อง 1 ห้อง 2 ห้อง 3 กันก่อนดีกว่า ว่านักเรียนเนี่ยคุณครูคิดถึงคุณครูกันบ้างไหมเอ่ย คุณครูก็หวังไว้เพียงสักนิดนึงนะคะว่านักเรียนเนี่ยจะคิดถึงครูส้มบ้าง แต่คุณครูส้มต้องบอกไว้เลยค่ะว่าครูส้มเนี่ยคิดถึงนักเรียนทุกๆคนมากๆเลยนะคะ แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ จึงทำให้เราเนี่ยไม่ได้เจอกัน แต่ไม่เป็นไรค่ะ ทางโรงเรียนนะคะ และคุณครูเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจเลยค่ะ เพราะว่าคุณครูเนี่ยได้เตรียมจัดการเรียนการสอนนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์นะคะออนไลน์ เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา นักเรียนได้เรียนผ่านวิดีโอใน YouTube เรื่องหินกันไปบ้างแล้วนะคะ และนักเรียนมีการทำแบบบันทึกตามที่คุณครูมอบหมายนะคะ ในเรื่องของหินไปบางส่วนแล้วเช่นเดียวกัน ดังนั้นในการเรียนการสอนวันนี้นะคะ คุณครูก็ยังคงสอนในเรื่องของหินกันอยู่นะคะ และจะมีการ อธิบายเพิ่มเติมในส่วนของ แบบฝึกหรือการตอบคำถามนะคะ นักเรียนที่ทำไปแล้ว นักเรียนไม่ต้องลบ หรือนักเรียนไม่ต้องแก้ใหม่นะคะ เพียงแต่ว่าคุณครูอยากให้นักเรียนเพิ่มเติมความรู้ เพิ่มเติมเนื้อหาที่ได้ จากการเรียนในวันนี้ ลงในแบบบันทึกได้เลยค่ะ และในส่วนของหนังสือเรียนนะคะ และแบบบันทึกคุณครูเนี่ยอยากให้นักเรียนใช้ให้อย่างคุ้มค่า มันอ่าน มันเขียนฝึกทบทวนบ่อยๆนะคะ เพื่อที่จะ เก็บเกี่ยวความรู้ในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป.1 ไปให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะอีกไม่กี่เดือนเราก็จะขึ้นป.2 กันแล้วค่ะ ในส่วนของเนื้อหาต่อไปนี้นะคะ จะเป็นเนื้อหาของหน่วยที่ 4 โลกและท้องฟ้าของเรา หน่วยที่ 4 นะคะ จะประกอบไปด้วย 2 บท ก็คือบทที่ 1 เรื่องหิน และบทที่ 2 นะคะ จะเป็นเรื่องของท้องฟ้าและดาวค่ะ หน่วยนี้นะคะ จะเป็นหน่วยสุดท้ายของภาคเรียนที่ 2 ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กันแล้วค่ะ ดังนั้นคุณครูอยากให้นักเรียนตั้งใจนะคะ และหลังจากนี้ไปเราจะมีการสอบเก็บคะแนนกันด้วยค่ะ มาเริ่มจากภาพนี้กันเลยดีกว่าค่ะนักเรียน ภาพนี้นะคะ นักเรียนสังเกต ผู้หญิงคนนี้ดีกว่า หน้าคุ้นๆไหมคะ นั่นก็คือครูส้มนั่นเองค่ะนักเรียน อันนี้นะคะครูส้มไปเที่ยวที่สถานท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คุณครูเนี่ยประทับใจมากเลย แต่ถ้านักเรียนอยากรู้ว่าเป็นที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมมาเจอครูส้มนะคะ นักเรียนมาถามครูส้มแล้วครูส้มจะบอกนะคะ แต่ตอนนี้คุณครูส้มไม่บอกนักเรียนดีกว่า ภาพนี้นะคะเป็นภาพเปิดตัวการเรียน ตั้งแต่ภาพแรกเลยนักเรียนพอที่จะจำได้ไหมคะ ซึ่งภาพนี้นะคะ คุณครูเนี่ย มีนัยยะมี สิ่งที่แอบแฝงมาให้นักเรียนเนี่ยเรียนกันนะคะ นักเรียนลองมองไปที่หลังครูส้มด้านหลัง รั้ว สีขาวฟ้านี้หลังครูส้มเนี่ยนักเรียนเจออะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะนักเรียนข้างหลังนะคะเป็นภาพของ ภูเขานั่นเองค่ะภูเขาเรียงรายซ้อนกันนะคะมากมายเลย ใหญ่โตมโหฬารมากๆเลยเป็นวิวทิวทัศน์ที่งดงามจริงๆนะคะซึ่งภูเขานี้นะคะจะถูกปกคลุมด้วยหิมะ Snow White นะคะ สว่างสดใสสวยงามเนาะซึ่งภูเขานะคะเกิดจากอะไรนักเรียนพอจะทราบไหมคะ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ ให้สั้นๆง่ายๆนะคะสำหรับเด็กป.1 ภูเขานะคะเกิดจากการชนกันของแผ่นเปลือกโลกแผ่นเปลือกโลกคืออะไรคะ แผ่นเปลือกโลกก็คือพูดง่ายๆก็คือพื้นดินผืนดินที่เรายืนอยู่เป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็น พืชที่เจริญเติบโตอยู่ในดินถูกไหมนักเรียนแล้วก็สัตว์ที่เจริญเติบโต มีการดำรงชีวิตอยู่บนผืนแผ่นดินรวมทั้งมนุษย์อย่างเราด้วยนะคะที่อาศัยอยู่บนพื้นดิน นะคะมีสิ่งปลูกสร้างสิ่งปลูกสร้างหมายถึงอะไรนักเรียนก็บ้านนะคะอาคารบ้านเรือนต่างๆเนี่ยก็จะอยู่บนผืนดิน ในอดีตนะคะผืนดินแผ่นดิน หรือเรียกว่าแผ่นเปลือกโลกมีหลากหลายแผ่นมากมายบนโลกอันใหญ่โตมโหฬารแผ่นเปลือกโลกจะอยู่ด้านบนสุดของโลกนะคะ แผ่นเปลือกโลกเนี่ยก็จะมีหลายๆแผ่นเมื่อแผ่นเปลือกโลกนะคะ เกิดการเคลื่อนที่มาชนกันก็จะเกิดเป็นภูเขาขึ้น ทำไมแผ่นเปลือกโลกถึงสามารถเคลื่อนที่ได้ก็เป็นเพราะว่าใต้แผ่นเปลือกโลกนะคะมีชั้นที่เรียกว่า ชั้นแมกมานะคะชั้นแมกมาจะเป็นชั้นที่มีของเหลวหนืดๆหรือ ที่เราเคยพอจะเห็นในการ์ตูนนะคะ ก็คือลาวาที่ปะทุออกจากภูเขาไฟนั่นก็คือเรียกว่าแมกมาแต่จะอยู่ใต้พื้นดินแมกมาเป็นของเหลวหนืดๆที่สามารถเคลื่อนที่ได้ก็จะเคลื่อนที่ พาเจ้าแผ่นเปลือกโลกนะคะให้มาชนกันและเกิดเป็นภูเขาขึ้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ภูเขาเนี่ย เป็นสิ่งที่เกิดตามธรรมชาติไม่ได้มีใครสร้างมันขึ้นมาเป็นธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ซึ่งภูเขาเนี่ย จะประกอบไปด้วยหินนั่นเองค่ะ ดังนั้น หิน ก็จะเกิดจากตามธรรมชาติเช่นเดียว ให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานป.1 เล่ม 2 นะคะในหน้า 38 ค่ะจะเป็นบทที่ 1 เรื่องของหิน นักเรียนมาดูแนวคิดสำคัญกันค่ะ หินนะคะพบได้ทั่วไปในธรรมชาติและมีลักษณะภายนอกที่สังเกตได้เช่นสีรูปทรงและเนื้อหิน จากรูปนะคะนักเรียนลองสังเกตสิ่งต่างๆในธรรมชาติสิคะว่าสิ่งใดเนี่ยเป็นหิน พบได้ที่ใด และหินมีลักษณะอย่างไร ในบทนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนต่อหน้า 39 เลยนะคะ ขั้นนี้นะคะจะเป็นขั้นสำรวจความรู้ก่อนเรียนค่ะ เดี๋ยวเราจะอ่านในหนังสือเรียนกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะทำในแบบบันทึกกันค่ะ นักเรียนอ่านไปพร้อมกับคุณครูนะคะสำรวจความรู้ก่อนเรียนเกี่ยวกับหิน โดยสังเกตรูปและตอบคำถามต่อไปนี้ลงในแบบบันทึกกิจกรรม คุณครูขยายมาด้านนี้นะคะมีหินอยู่3ก้อน หินก้อนที่1หินก้อนที่2หินก้อนที่3เดี๋ยวเราจะสังเกตรูปก้อนหินทั้ง3ก้อนนี้นะคะและเดี๋ยวเราจะตอบคำถามด้านล่างนี้เลยค่ะ ข้อที่1หินแต่ละก้อนมีลักษณะอย่างไร ข้อที่2หินทั้ง3ก้อนมีลักษณะใดที่เหมือนกันและลักษณะใดที่แตกต่างกัน ข้อที่3จากข้อ2หินทั้ง3ก้อนมีลักษณะ เหมือนกันทั้งหมดหรือไม่ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะไปตอบคำถามกันลงในแบบบันทึกนักเรียนเปิดแบบบันทึกรอคุณครูเลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะเปิดแบบบันทึกกิจกรรมรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์ป.1 เล่ม 2 นะคะ จะอยู่ในหนังสือแบบบันทึกหน้า 42 หน่วยที่ 4 โลกและท้องฟ้าของเราค่ะ จะอยู่ในบทที่ 1 เรื่องหินนะคะ จะสอดคล้องกับหนังสือเรียนนะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะในขั้นของสำรวจความรู้ก่อนเรียนค่ะ เราจะเปิดควบคู่นะคะระหว่างแบบบันทึกกับหนังสือเรียนไปพร้อมเพรียงกันนะคะ เดี๋ยวเราดูคำชี้แจงด้านนี้ค่ะนักเรียน จะวงกลมให้นะคะ อ้าว ครูจะเน้นให้ละกัน เดี๋ยวเราจะอ่านไปพร้อมๆกันค่ะ โยงเส้นระหว่างรูปหิน กับลักษณะของหินสิจ๊ะ โยงได้มากกว่า1เส้น คำชี้แจงอีกหนึ่งรอบนะคะ โยงเส้นระหว่างรูปหินกับลักษณะของหินสิจ๊ะ โยงได้มากกว่า1เส้น เราพอจะทราบแล้วนะคะว่าเขาให้เราทำอะไร มาดูฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นภาพขยายที่คุณครูขยายมาจากด้านนี้นะคะนักเรียน ครูจะขยายมาจากด้านนี้ ไปตรงนี้ปุ๊บ ใหญ่ขึ้น เดี๋ยวเราจะมาอ่านกันก่อนนะคะ ข้อ1หินแต่ละก้อนมีลักษณะอย่างไร ข้อ1หินแต่ละก้อนมีลักษณะอย่างไร ลักษณะของหินจะอยู่ด้านนี้ค่ะ นี่เลย ลักษณะของหิน ลักษณะของหินนะคะ จะมี สี รูปทรง ลวดลาย และรูพุนค่ะ ดังนั้น การที่เราจะต้องสังเกตสี รูปทรง ลวดลาย และรูพุนเนี่ย ให้นักเรียนนำหนังสือเรียนนะคะ ที่เป็นภาพสี มาเปิดควบคู่กันไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะดูภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะอ่านลักษณะของหินไปพร้อมๆกันนะคะ สีน้ำตาลอ่อน สีดำ สีขาวสลับดำ รูปทรงค่อนข้างเหลี่ยม รูปทรงค่อนข้างกลม ลวดลายเป็นเส้นๆ ไม่มีลวดลาย มีรูพุน ไม่มีรูพุนค่ะ เราอ่านลักษณะของหินไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาโยงเส้นนะคะ ระหว่างรูปหินกับลักษณะของหิน โยงได้มากกว่า1เส้นนะคะนักเรียน มาดูหินก้อนที่1ก่อนเลยคุณครู เน้นไว้ให้แล้ว เดี๋ยวเราจะโยงจากตรงนี้ไปเลยค่ะ หินก้อนที่1นี้นะคะ อย่าลืมเปิดหนังสือเรียนประกอบไปด้วยค่ะ หินก้อนที่1มาดูที่สีก่อนค่ะ มีให้เลือกสีน้ำตาลอ่อน สีดำ สีขาวสลับดำ หินก้อนที่1สีอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ สีน้ำตาลอ่อน ถัดไป รูปทรงค่ะ จะมีรูปทรงค่อนข้างเหลี่ยม หรือรูปทรงค่อนข้างกลม ดูลักษณะของหินนะคะ ของหินก้อนที่1กลมหรือเหลี่ยมคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ กลม นี่เลย โยงไปเลย รูปทรงค่อนข้างกลม ต่อไปจะเป็นในส่วนของลวดลายเป็นเส้นๆ ลักษณะลวดลายเป็นเส้นๆ หรือไม่มีลวดลายคะ นี่หินก้อนที่1 ต้องค่ะ ไม่มีลวดลายค่ะ ต่อไป ลักษณะต่อไปมีรูพุนหรือไม่มีรูพุน ค่ะ ถูกต้องค่ะ มีรูพุนนะคะ เป็นรูรู นักเรียนลองสังเกตดีๆนะคะ ต่อไปหินก้อนที่2เลย หินก้อนที่2คุณครูส้มจะใช้สี ฟ้าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูสีกัน หินก้อนที่2มีสีอะไรตอนนี้ มีสีดำ หรือสีขาวสลับดำ ถูกต้องค่ะ สีขาวสลับดำ ลงไปเลย ต่อไปมาดูที่รูปทรงนะคะ รูปทรงค่อนข้างเหลี่ยม หรือรูปทรงค่อนข้างกลม ถูกต้องค่ะ รูปทรงค่อนข้างเหลี่ยม นี่ไงเป็นเหลี่ยม เหลี่ยม เหลี่ยมเหลี่ยมนะคะ ค่อนข้างเหลี่ยม ต่อไป ลวดลายเป็นเส้นๆ หรือไม่มีลวดลายคะ สังเกต ด้านนี้เลยเห็นไหม ลวดลายเป็นเส้นๆ หรือไม่มีลวดลาย ต้องค่ะ ลวดลายเป็นเส้นๆค่ะ ลักษณะต่อไปมีรูพุนหรือไม่มีรูพุนคะ ไม่มีรูพุน ต่อไปหินก้อนสุดท้ายค่ะ หินก้อนที่3หินก้อนที่3มีสีอะไรเอ่ย น่าจะเหลือสีสุดท้ายแล้วนะคะ สี ดำค่ะ โยงไปหาสีดำด้านบนเลยค่ะนักเรียน บอกแล้วนะคะว่าโยงได้มากกว่า1เส้น ต่อไปมาดูที่รูปทรงของหินก้อนที่3รูปทรงค่อนข้างเหลี่ยมหรือรูปทรงค่อนข้างกลมคะ เราสังเกตตรงนี้เหลี่ยมหรือกลม ต้องค่ะ รูปทรงค่อนข้าง เหลี่ยม ต่อไปมาดูที่ลวดลายค่ะ ลวดลายเป็นเส้นๆ หรือไม่มีลวดลาย นักเรียน ลองสังเกตนะคะ ว่าหินก้อนที่3มีลวดลายเป็นเส้นๆ หรือว่าไม่มีลวดลายคะ ถูกต้องค่ะ ลวดลายเป็นเส้นๆ เป็นเส้นสีดำนะคะ นักเรียนลองสังเกต ภาพสีในหนังสือเรียนนะคะ เพื่อที่จะได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะ ต่อไปสุดท้ายค่ะ มีรูพุนหรือไม่มีรูพุนคะ แน่นอนค่ะ หินก้อนที่3ไม่มีรูพุนค่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะคะนักเรียน นักเรียนสามารถทำได้กันไหมเอ่ย การสำรวจความรู้ก่อนเรียนนะคะ อาจจะถูกหรืออาจจะผิดนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ได้เริ่มเรียนกันเลย เป็นการสำรวจความรู้ก่อนเรียนเบื้องต้นว่านักเรียนเนี่ยมีความรู้พื้นฐานมาก่อนหรือเปล่านะคะ ถ้าเรายังมีความรู้พื้นฐานไม่มาก หรืออาจจะยังไม่เพียงพอ เราก็จะมาฝึกฝนเรียนกัน
มาต่อข้อที่2นะคะ ในสำรวจความรู้ก่อนเรียน ในแบบบันทึกหน้า 43 นะคะ เดี๋ยวเราอ่านคำถามพร้อมกันค่ะ ข้อ 2 หินทั้ง 3 ก้อน มีลักษณะใดที่เหมือนกัน และลักษณะใดที่แตกต่างกัน จากหินที่ทั้ง 3 ก้อนนะคะ ที่เราเนี่ยได้สังเกตไปแล้วนะคะ ในข้อที่ 1 ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเราจะสังเกตสีรูปทรงลวดลายและรูพรุนของหินทั้ง 3 ก้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเครื่องหมายถูกนะคะ หน้าข้อความ ดังต่อไปนี้นะคะ หินทั้ง 3 ก้อนมีสีเหมือนกันหรือแตกต่างกันคะ ที่เราสังเกตครั้งที่แล้ว แตกต่างกันค่ะ มีรูปทรงเหมือนกันหรือแตกต่างกันคะ แตกต่างกัน ลวดลายของหินทั้ง 3 ก้อน ก็แตกต่างกัน และรูพรุน หินบางก้อนก็มีรูพรุนนะคะ และหินบางก้อนก็ไม่มีรูพรุน ก็แตกต่างกัน ดังนั้นนะคะ ในข้อที่ 3 ด้านล่างนะคะ จากข้อ 2 หินทั้ง 3 ก้อนมีลักษณะเหมือนกันทั้งหมดหรือไม่คะ ค่ะ ไม่ทั้งหมด ไม่เหมือนกันทั้งหมดค่ะ
ในชั่วโมงนี้นะคะ นักเรียนได้สำรวจความรู้ก่อนเรียน และสังเกตลักษณะภายนอกของหินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสี รูปทรง ลวดลาย และรูพรุนนะคะ ของหินทั้ง 3 ก้อนไปแล้ว ในชั่วโมงหน้านะคะ เราก็ยังคงเรียนเรื่องหินกันต่อนะคะ และมีกิจกรรมดีๆให้เรียนอีกหลากหลายชั่วโมงเลย ทั้งกับครูส้มและครูหยกนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในชั่วโมงต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ